ก่อนหน้านั้นนะชอบเด็กผู้หญิงเพราะว่าเรามีพี่น้องผู้หญิงก็รู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงเรียบร้อยน่ารัก
อ่าถ้าสามีเนี่ยที่รักภรรยามากๆอ่ะก็อาจจะมีการแพ้ท้องแทนใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลย
ห้า
สี่สาม
สี่ สามสองไป
สอง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomOam Channel ค่ะ ด้านหลังคือสวยมาก เพราะว่าวันนี้เราจะมาเฉลยเพศของหลานหอมนั่นเองนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพร้อมแล้วคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้องวันนี้เป็นคลิปที่แบบทุกคนรอคอยมากๆคนส่งมาเยอะมากว่าไม่จะเฉลยสักทีคือกว่าลูกโป่งจะมีคิวว่างค่ะแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณลูกโป่งก่อนเลย
ถูก ใช่จากร้านบอลลูนป๊อปนะจะทิ้งไว้ให้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าข้อดีของลูกโป่งก่อนจัดได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการเนาะพี่ออม
จัดได้ตาม reference เป๊ะๆตามที่เราต้องการแล้วมาจัดกันแบบเมื่อคืนเลยนะห้าคนตั้งใจมากๆแล้วก็แบบมีการพ่นสเปรย์ให้ลูกโป่งเงาเงี้ยเจ้าของก็น่ารักมากเป็นรุ่นพี่ออฟพี่ขวัญก็มาสปอนเซอร์ให้น้องถั่วฟรีทั้งหมดนี
ใช่ น่ารักมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทีมที่เขามาห้าคนมาจัดเสร็จเก็บทุกอย่างเรียบร้อยสะอาดเหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
่ ใช่คือดีมากๆแล้วก็ทีมก็คือน่ารักแล้วก็คือประเด็นอะคือที่ชอบมากๆขออะไรได้หมดมีหมดมีเพิ่มเพิ่มให้เรื่อยๆลูกโป่งก็คือได้เพิ่มได้ตุ๊กตาได้อะไรอย่างงี้ก็เลยอยากแนะนำนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากจัดลูกโป่งสวยๆมีงานอีเวนต์ก็แนะนำเลยบอลลูนป๊อปค่ะ
จริง ไม่ห่วงเลยไม่ห่วงเลย ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าทายเพศเอยวันเกิดงานแต่งปาร์ตี้กับเพื่อนอะไรก็คือใช้บอลลูนป๊อปได้หมดเลยเนาะพี่ออม
ใช่ได้ทุกโอกาส
แต่ก่อนที่เราจะเฉลยนะคะว่าน้องถั่วเนี่ยเป็น boy or girl เราจะมาถามคำถามก่อน เพราะว่าหลายคนอยากรู้มากๆ ได้ส่งคำถามเข้ามาใน YouTube ของเราเนาะคำถามบางอย่างก็จะมาถามให้ในวันนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยละกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทางพี่อิดกับพี่ออมเนี่ยอยากได้ลูกเพศไหนกันแน่คืออ่ะไม่ต้องเหมือนกันนะคือเอาแบบคุณพ่ออะอยากได้น้องผู้หญิงหรือผู้ชายคะที่จริง
ครับ คือก่อนวางแผนเนี่ยอยากได้ผู้ชาย
อ่า
แต่พอรู้แล้วว่าว่าว่าท้องตอนนั้นอ่ะเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าผู้หญิงน่ารักเนอะเพราะผู้หญิงจะมีความขี้อ้อน
อ่า
เปลี่ยนกระทันหัน
แต่ เออ
คือรถอย่างนี้แล้วก็เอี้ยเลี้ยวอย่างนี้เลยอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ จริงๆแล้วมันก็ได้หมดแหละเพราะมันมันคือลูกใช่ป่ะมันคือมันคือหลานของอ๋อมด้วยใช่ไหมเป็นเพศไหนมันก็คือมันก็เพศนั้นแหละ
อ่า ถูกเราก็รักหมด
ใช
ใช่
อยู่ดีแต่ทางคุณแม่ล่ะคุณแม่ตอนแรกอยากได้เพศไหน
่ จริงๆก่อนหน้านั้นนะชอบเด็กผู้หญิงเพราะว่าเรามีพี่น้องผู้หญิงก็รู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงเรียบร้อยน่ารักมีความแบบกันนุ้งกันนิ้งขี้
อ่า
ใช่
อ้อนอะไรอย่างนี้เออแต่ว่าสุดท้ายได้พอท้องแล้วก็คือก่อนที่จะรู้เพศก็คือชายหรือหญิงก็ได้หมด
อ่าแล้วความรู้สึกเป็นยังไงหลังจากที่รู้ว่าอ่าตอนนี้เราเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้ว
อืมรู้สึกไงบ้างตื่นเต้น
มันยากไปหมดเลยอ่ะคือมันไม่เคยเนาะมันก็ยากมันคิดไปหมดเลยคิดว่าเอาออกมาจะเลี้ยงยังไงและเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออใช่ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขา
ใช่
อ่า
อืม ก็จะกังวลในเรื่องนี้
แล้วอยากมีลูกกันกี่คนคะ
มากกว่าหนึ่งต้องแล้วแต่แต่คนท้อง
ก็คือว่าคุณแม่ไหวหรือเปล่าด้วย
ใช่
แต่ฉันก็อยากมีมากกว่าหนึ่งเหมือนกันคืออยากมีสองหรือสามคนเพราะว่าแต่คือถ้าสี่คนแบบเราคงคงเยอะไปนึกออกปะแต่แต่ว่าเออ
อายุด้วยอะไร อยากมีกี่คนคะคุณแม่ ก็คือเงินไม่ไหวสภาพคล่องทางการเงินนะคะ
แต่ว่าเข้าใจป่ะว่าเหมือนแบบมีพี่มีพี่น้องมันดีอะเหมือนเรามีพี่น้องกันสี่คนแล้วก็เหมือนแบบอบอุ่นหน้าเหมือนมีเพื่อน
คืออ๋อ
คนเดียวมันก็เหงาอะแก
ไม่ ถามน้องก่อนว่าดีไหมที่มีพี่เนี่ย
ต้องดีอยู่แล้วนะจ๊ะก็เลยรู้สึกอยากมีหลายคนนิดนึงเออเรียก
ก็คือมากกว่าหนึ่งคนสอ่งหรือสามก็ได
ใช สองสามคนได้
แล้วอย่างเนี้ยค่ะท้องแรกเนี่ยเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นการที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์
เออคนถามเยอะมากว่าน้องมาเร็วมาก
คำถามเยอะมากเอางี้อันนี้อันนี้อันนี้อธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าเราคิดกันสองแบบคือตอนแรกเนี่ยเรามองกันว่าเราก็ยังไม่รู้อนาคตเนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าสุขภาพร่างกายเราเป็นไงแต่ว่าโอเคไปตรวจอันนี้แนะนำทุกคนเลยครับว่าใครที่อยากจะแบบว่ามีความพร้อมอยากจะมีบุตรเนี่ยให้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก่อนโรงพยาบาลไหนก็ได้เขาจะเช็คว่าค่าของเลือดหรือวัคซีนที่เราฉีดมามันพร้อมต่อการมีบุตรหรือเปล่า
เป็นยังไง ตรวจเลือดก่อน
อืม
ถ้าคุณหมอบอกว่าโอเคค่าของเลือดไม่มีปัญหาโครโมโซมทุกอย่างไม่มีปัญหาเรามีการฉีดวัคซีนแล้วถ้ายังไม่ฉีดวัคซีนตัวไหนให้เพิ่มวัคซีนตัวนั้นไปถือว่าพร้อมมีบุตรเราก็เลยวางแผนกันว่าโอเคลองแบบธรรมชาติดูก่อน
อ่า
นะครับถ้าธรรมชาติไม่ได้ประมาณครึ่งปีปีหนึ่งอันนั้นแหละ
อาจจะต้องไปปรึกษาเพื่อทำ
อาจจะต้องไปปรึกษาหมอ
ใช่แล้วก็คิดแบบนั้นว่าคือหมอบอกว่าถ้าหกเดือนปล่อยแล้วไม่มาแสดงว่ามีภาวะมีบุตรยากแหละ
อ่า
มีโอกาสที่มีบุตรยากแล้วก็เลยลองแต่ปรากฏว่าก็คือมาเลย
ใช่ ครับสรุปคำตอบคือคำตอบคือ
ก็คือสรุปคำตอบคือธรรมช
ธรรมชาติ
อ่าแต่ว่าในส่วนของธรรมชาติแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นแบบเจาะลึกแล้วกันว่าอ้าวแล้วดูแลตัวเองอย่างไรก่อนที่จะแบบว่าเออจะมีน้องแล้วหลังมีน้องดูแลตัวเองอย่างไรให้คุณแม่มาพูดอีกคลิปหนึ่งเนาะ
าติเออไม่ได้ทำ อืม
คำถามหนึ่งก็คือมีอาการแพ้ท้องบ้างไหมตอนนี้ก็ห้าเดือนกว่าแล้วเนาะ
ห้าเดือน วันที่คลิปออนก็น่าจะเข้าหกเดือนแล้ว
อ่าใช่
ใช่ ก็ถามว่าแพ้ท้องไหมช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีง่วงเนื่องจากว่าเวลาเรามีลูกใช่ไหมคะลูกก็จะเอาสิ่งดีๆของเราไปแล้วก็จะมีมึนหัวเขาจะเอาวิตามินของเราพลังงานไปก็จะมีมึนหัวมีง่วงช่วงแบบกินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะง่วงแล้วก็นอนเร็วนอนประมาณสองสามทุ่มแต่พอหลังจากนั้นเออแล้วก็ฉี่บ่อยตอนกลางคืนจะฉี่บ่อยมากแบบกดทับปัสสาวะทำให้เราฉี่ค่อนข้างบ่อยประมาณ
พลังงาน ฉี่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 
อ่า
แบบบางคืนก็ฉี่แบบนอนได้น้อยอะไรอย่างนี้
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เออเมื่อยไม่รู้เออฉันจำไม่ได้เลยเมื่อยขาตอนกลางคืนเมื่อยขาซ้ายส่วนใหญ่อะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
อ่า หรือที่จริงนอนทับขาตัวเอง
เออนั่นดิฉันก็งงมากแต่ว่าคือไม่มีแพ้หมายความว่าอ๋อไม่มีแบบกินอะไรไม่ได้
อ่า
อาเจียนแบบวิงเวียนหรือเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่มีเลยคือ active ปกติใช้ชีวิตปกติกินปกติแล้วก็เดินปกติบางทีก็คือเดินเร็วเหมือนเดิมเลยคนก็แบบเออเดินช้าๆหน่อยเนี่ยคือ
อ่า
active ปกติเนาะ
คนโบราณอ่ะความเชื่อเขาบอกว่าถ้าสามีเนี่ยที่รักภรรยามากๆอ่ะก็อาจจะมีการแพ้ท้องแทนฉันก็เลยอยากรู้ว่าแบบแล้วสามีบ้านเนี้ยคือรักภรรยามากหรือเปล่าแพ้ท้องแทนหรือเปล่าเป็น
เออใช่
เออ
แสดงว่ารักน้อย
ไงคะคุณสามี
ไม่เห็นเป็นไรเลยงงพี่เห็นเป็นไรบ้างมีอยาก
มีอะไรที่อยากกินเป็นพิเศษแบบแปลกๆไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆไหม
ชาเย็น
อ่ะก็คือกินเป็นประจำอยู่แล้วอันนั้น
ไม่มันอยากกินอยู่แล้ว กินเป็นประจำอยู่แล้วคือไม่ได้อยากกินอะไรคือทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้มีการแพ้ท้องแทแต่อย่างใดใช่ปะเอาไม่เห็นพี่เป็นไรเลย
เออ ไม่ไม่ ปกตินะไม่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 ได้รู้สึกอะไร
เออไม่เป็นไรเลยงงมาก
อ่า นั่นก็จะเป็นคำถามคร่าวๆแบบ basic basic หลังจากที่หลายคนก็คอมเมนต์มาถามกันทางแบบส่วนตัวหรือว่าทางใต้คอมเมนต์ใน YouTube เนาะแต่ถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้คำตอบกันอีกรอบนึงแต่
มาถามเพิ่มได้
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็แบบหอมปากหอมคอแล้วจะมาเฉลยเพศกันว่าน้องถั่วเป็นเพศอะไรนอกจากนั้นคือเดี๋ยวจะดูรีดู reaction ของครอบครัวด้วยเพราะว่าครอบครัวก็เพิ่งทราบไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะแล้วก็ถ่าย
แต่โลกโซเชียลยังไม่รู้ ใช่
reaction เล็กๆน้อยๆนะคะมาส่งให้เพื่อนๆได้ดูกันใน YouTube ด้วยเช่นกัน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะไปไปดูกันค่ะ
และก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะที่เราจะมาทำการเจาะลูกโป่งเพื่อเฉลยเพศกันค่ะตื่นเต้นมา
ตื่นเต้นมากข้างในนะคะก็คือถ้าเจาะออกมาแล้วเป็นสีฟ้าหมายความว่าน้องเป็นผู้ชายแต่ถ้าเอาเจาะออกมาเป็นสีชมพูหมายความว่าน้องเป็นผู้หญิงนั่นเอง
ก เอ้ย น้องเป็นผู้หญิงแต่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างไม่รู้มีลูกโป่งอีกหรือเปล่าเลยนะเพราะว่าพี่ขวัญจัดให้แล้วก็ไม่รู้จริง
ครับ
ใช่ที่ร้านบอลลูนป๊อป
ๆบอลลูนป๊อปซึ่งพี่จะเป็นคนทำพิธีนี้
อ่ะ อ่ะพร้อมแล้วนะ
อันนี้เจาะจริงยัง
จอดเลยนะปั๊บ ยังยัง
ไม่ถ้าเจาะจริงบอกว่าอันนี้จริงนะฉันจะได้ตื่นเต้นเพราะฉันกลัวเสียลูกโป่งเหมือนกันโอเค
เออไม่
อ่ะเริ่ม
เอาจริงแล้วไหม
ไม่เข็มเข็มอยู่นี่เข็มอยู่นี่มาละ
แล้วเอาได้มาทำไมจ๊ะ
เตรียมชุดให้
เดี๋ยวชูได้มาทั้งเข็มแล้วได้โอเค
อ่ะเดี๋ยวสามสองหนึ่งนะจอดตรงนี้นะ
ไม่ต่อฝั่งนี้ดิ
โอเคตรงนี้นะ
เออตื่นเต้นนะเนี่ย
อ่ะโอเค มันดังนะ
เฮ้ยจริงเหรอว่าออกดีกว่าเขาจะมี moment สองคนนะมาห้า สี่สามสอง
สอง ปั๊บ
พี่
อันนี้คือซ้อมให้ช่างภาพอ่ะ
โอ้ ย
โอเคพี่
ซ้อมสี่รอบแล้ว
โอเค
ช่างภาพหัวใจจะวายนะคะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะนะ สี่
สี่
สาม
สามสองไป
สอง
สีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้าคือลูกผู้
ใช่
ความรู้สึกยังไงบ้างคะที่รู้ว่าหลานเป็นผู้ชาย
ก็เป็นผู้ชายคนแรกเลยนะคะของบ้านเพราะว่าจริงๆพวกเรามีสี่สาวถ้าถามว่าอยากได้เพศไหนจริงๆก็เอิญก็คือไม่ได้แบบว่าอยากได้เพศไหนเป็นพิเศษเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเพศชายเนี่ยก็จะมีเป็นเหมือนหลานชายคนแรกด้วยคือครอบครัวเรามีแต่ผู้หญิงมาตลอดไงแล้วพอมีผู้ชายก็อาจจะมีความแบบอุ้ยตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอิญก็คือจะรักอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะเพราะเป็นลูกของพี่สาวเอิญก็คือพี่ออมกับพี่อิดนั่นเองก็ดีใจมากๆเพราะว่าผู้ชายเราก็อาจจะแบบจับแต่งตัวอะไรไม่ได้แต่ว่าเอิญก็จะพาหลานนะคะไปช้อปปิ้งด้วยกันก็คือจะซื้อของให้หลานประมาณสิบล้านอย่างแล้วเอิญก็จะเปย์หลานด้วยการให้แบรนด์เนมนะคะว่าจะเป็น Gucci Hermes Prada ถึงหลานจะไม่อยากได้ Hermes ฉันก็จะให้นางนะคะ ก็คือต้องยัดเยียดให้นางไปนะคะอะไรอย่างเงี้ยรอดูเลยว่าหลานเนี่ยจะรักใครมากสุดซึ่งรักเอิญแน่นอนเพื่อนเป็นคนที่
เอาเลย
spoil หลานมากแล้วก็จะไม่ดุเลยก็คือถ้าสมมติทำอะไรผิดนะคะ ก็จะไม่ด่าอะไรทั้งนั้นเออโอเคแบบตามใจอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะเป็นร้านที่จะ spoil หลานมากๆด้วย แล้วก็รอดูเลยว่าตอนพี่อมคลอดจะเป็นยังไงนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลย
รู้สึกยังไงคะที่ได้เหลนผู้ชายคนแรก
ดีแล้วดีใจด้วย
<laughs> มีอะไรจะพูดอีก
ไม่พูดแล้วขี้เกียจ
อวยพรให้พรเหลนว่ายังไงจ๊ะ
ก็ให้มีความสุขความเจริญมีว่านอนสอนง่าย
เออ
ปัญญาดีๆไหวสิ
จะอุ้มไหวไหม จะช่วยเช็ดก้นเช็ดอึไหม
คงไม่ช่วย
เอ้า ทำไมไม่ช่วยล่ะ
ก็มีพี่เลี้ยงทำไง
อุ้มอย่างเดียว entertain อย่างเดียวแต่ว่าจะไม่เช็ดอึเช็ดอะไรให้แล้วแต่ก่อนแต่ก่อนอาม่าคืออุ้มพวกเราตลอดยี่สิบสามสิบปีที่แล้วถูกป่ะตอนนั้นคุณก็เพิ่งแบบหกสิบไงใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือแปดสิบเท่าไหร่แล้วบอกเขาไปแปดสิบห้านานๆทีนางจะมาออกนะคะทุกคนแล้วนานๆทีจะพูด
ไม่ได้ร้อย
เอออยู่ให้ได้ร้อยอายุยืนยาว
แม่ออมเบบี
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทราบเพศหลานน้องถั่ว
ดีใจที่สุดเลยแต่จริงๆแล้วอ่ะยายมอนอ่ะผู้หญิงผู้ชายก็ชอบหมดแหละรักหมดแหละ แต่พอรู้ว่าเป็นลูกชายก็หลานชายเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันเพราะเขาเป็นหลานคนโตหลานคนแรกของครอบครัววีระภุชงค์ของครอบครัวเจียวสุวรรณเนาะไม่ว่าเขาจะได้ดูแลน้องจะได้ซิ่งได้ เดี๋ยวตาออสก็จะพาไปซิ่งแล้วรู้ยัง
รู้ผลแล้ววันนี้ ไม่รู้ว่า
ผู้ชายผู้ชาย
ทำไมอ๋อมถึงบอกเป็นผู้ชายเพราะอะไรเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ฉันว่าฉันทายถูกแน่เลยฉันคิดว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าฉันน่ะฝันว่าพี่อิดอะอยู่ข้างๆกับเด็กผู้ชายแล้วก็หัวเราะคีคักกันแล้วเด็กผู้ชายมีหางเต่าด้วย
ต่อเคยฝันผิดพลาดครั้งหนึ่งถูกไหมคะ
ของคนอื่นฉันเคยผิดพลาดเป็นฝันเป็นผู้หญิงแล้วผลลูกเขาเป็นผู้ชายมันเรื่องตื่นเต้นผู้ชาย
สรุปนะคะคุณได้หลานผู้ชาย เก่งมาก รู้ได้ไงไม่รู้
ฉันฝันนะคะส่วนใหญ่แล้วฉันจะแม่น
แม่นมาก
เป็นยังไงน้องถั่วน้องถั่วอากงรู้หรือยังว่าเหลนเป็นผู้ชาย
นี่เหรอ
ใช่เป็นผู้ชายนะคะ
เหลนผู้ชายเป็นเหล่ากงนะคะ
เหลนคนแรกเหลนผู้ชายนะคะดีใจไหมดีใจไหมได้ผู้ชายเออ
เอาบอกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็รักหมด
เออ
เป็นผู้ชายก็เหมือนกันล่ะ
นี่ท้องใหญ่แล้วนะคะท้องใหญ่แล้วนะคะ เข้าเดือนที่ห้าแล้ว
ดูดีเหมือนท้องเอง
เออเหมือนท้องเอง
ผู้หญิง
ผู้หญิงอปอนถ่ายว่าอะไร
ผู้หญิงค่ะเพราะว่าอ๋ออยากได้ผู้หญิง
แต่
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งมาทั้งคู่เลย
และคำตอบคือมีคนเดียว ไม่ใช่แฝดแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นผู้ชาย วันนี้นะคะเราจะมา gender reveal น้องๆนะคะงงมาก
เดาก่อนว่าเพศอะไรกันเนี่ย ทันบอกผู้หญิง
ทัน
อุโน่
ใช่
อัม
ใช่
เฉลย
และคำตอบคือ ชายค่ะสองคนที่ถูก
เอ๊ะ
รางวัลแล้วค่ะออกได้เลย
รางวัลไม่มีสีหน้าคนที่ผิดแต่ไม่เป็นไรนะคะ มามายังไม่รู้มามาว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
มาม่าทายว่าผู้ชายค่ะ แล้วสรุปว่าอะไรเฉลยว่า
คุณชายทายถูกต้องค่ะ เอาคุณยายพนันกับใคร
พวกหมิวมิงนี่แหละ
คุณยายแทนว่าอะไรนะ
มิงหมิวว่า
มิ้งหมิวว่าผู้หญิงเขาบอก
มิไม่มิงเขาบอกว่าเขาสงสัยว่าออมสวยน่าจะเป็นผู้หญิงยายบอกไม่แน่ผู้หญิงผู้ชายเกี่ยวไม่เกี่ยวกับสวยไม่สวย
อ่ามาฟังจะเฉลยนะคะคุณยายนะคะได้เหลนเป็นเพศชายค่ะ
อ่าเขา อยากให้ได้ผู้ชายเพราะเรามีเหลนสามครอบครัวผู้ชายหมดเลยถูกไหม
ใช่
ป้าใหม่ก็ชายลุงมาร์กก็ชายมอนก็ชายเนี่ยพอใจแล้วเหลนได้ชายหมดสามอ่ะเราฝันไงอยากให้ได้อย่างนี้
เออ
ทุกบ้านเลยลูกคนแรกใช่ไหมเราก็ดีใจเราก็ฝันอยู่แล้วว่าเป็นชายแต่ไม่กล้าพูดเฉยๆ
เออ เออ
และหลังจากที่เฉลยเพศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็รู้แล้วว่าลูกของเราเป็นผู้
ใช
ชายนั่น่เองเย้
เอ
แล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆมาฝากเพื่อนๆกิจกรรมที่ฉันอยากให้ทุกคนทำเพราะฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันคือให้ประกวดการตั้งชื่อด้วยความที่ว่าอันนี้ออมอันนี้อีกออ่าง
ครับผม ออ่างใช่
เราก็อยากได้ลูกเป็นชื่อตัวอะไรคะ
ออ่างท่าน
ออ่างแน่นอนก็อยากให้เพื่อนๆนะคะช่วยกันตั้งชื่ออาจจะแบบว่าคอมเมนต์มาว่าชื่ออะไรดีแล้วเพราะความหมายอะไรแต่อยากได้เป็นชื่อแบบไทยเนาะอยากได้เป็นไทยเออเป็นชื่อเล่นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะคิดชื่อแล้วถูกใจเราสองคนนะคะเดี๋ยวมีรางวัลเออจากเราสองคนมอบให้นะคะส่งประกวดชื่อกันมาเยอะๆนะคะ
ชื่อไทย ครับ อ่ะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่อง AomOam Channel ด้วยแล้วกันนะครับ
ฝากด้วยนะคะทุกคน
เย้
เย้
หนึ่งสองสาม
สองเย้